2202 2022ค่ะ นะคะโอเคค่ะมาเพชรกล้าค่ะวันนี้วันดีด้วยนะ วันที่22เดือน02ปี2022ค่ะขอให้น้องให้เพชรโชคเพชรกล้าขอให้น้องเพชรกล้าให้โชคทุกคนด้วยนะคะ
ครับ
ผลไม้แดงนะคะองุ่นนะคะทุกคนตั้งจิตอธิษฐานกับน้องนะคะกุมารโรกุมารังเพชรกล้าอิทิจิตังมหาลพังโอมสวาหา ถ้าถึงพันคนแล้วเจแจ้งด้วยนะถึงยัง
ยัง
โอ้ยังไม่ถึงเลยใจร้ายมากนะคะโอเคค่ะเพชรกล้าองุ่นนะคะแล้วก็เชอร์รี่แล้วก็แอปเปิลนะคะมีเชอร์รี่ด้วยนะคะบลูเบอร์รี่ด้วยนะคะขอให้น้องให้โชคผู้คนนะคะน้ำเขียวนะคะ ใครไม่ได้ตามเราก็ช่างเขาเนาะเพราะงวดนี้หนูให้ตรงๆอยู่แล้วเนาะเพชรกล้าน้ำแดงแล้วก็น้ำส้มนะคะพี่แดงพวงมาลัยมาไหว้ขอนะคะเดี๋ยวเราจะทำการหมุนกันแล้วนะคะจริงๆเราถวายสักให้น้องทานล่วงหน้าก่อนนะเราครึ่งชั่วโมงนะคะแต่อันนี้เราจะให้ลูกเพจมาร่วมกันถวาย
มาร่วมถวายนะครับให้น้อง
นะคะ มาค่ะทุกคนพวงมาลัยทุกคนจับอธิษฐานนะคะมาค่ะตามทอฝัน กุมารโรกุมารังเพชรก้าอิทิจิตังมหาลาพังโอมสวาหา กุมารโรกุมารังเพชรก้าอิทิจิตังมหาลาพังโอมสวาหาอ่ะอีกรอบหนึ่งนะกุมารโรกุมารังเพชรก้าอิทิจิตังมหาลาพังโอมสวาหา พี่ทอฝันกับพี่เดนะคะแล้วก็ลูกเพจเพชรก้าเด็กฉันโชคทุกคนนะปรารถนาที่จะมีโชคมีลาภถูกหวยนะคะเลขแค่2ตัวนะคะ lottery กับโชคดี lottery แล้วก็แล้วแต่เขาจะเสี่ยงโชคได้นะคะขอให้น้องเพชรก้าประทานลูกปิงปอง2ลูกนะคะให้ตรงกับรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1มีนา2565ซึ่งเป็นงวดที่64ที่น้องให้โชคผู้คนแล้วนะคะลูกนะขอให้ออกมาเป็น2ตัวตรงๆให้คนถูก lottery กันเยอะๆมากมายเลยนะคะ2ตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะไม่ต้องเป็นเลขงวดก่อนๆด้วยนะลูกนะเอาเป็นงวดนี้ตรงๆเลยนะงวดที่64แล้วนะต้นปีมานะหนูยังไม่ได้ให้ตรงๆเลยนะขอฉลองเดือนมีนานี้นะคะจะได้ทุกคนจะได้มีนามีไร่มีสวนนะคะจะได้
มีเงิน
ร่ำรวยมีเงินมีทองนะให้สมพรในเรื่องของเดือนมีนาด้วยนะวันนี้วันที่22เดือน2ปี2022ด้วยนะขอให้ทุกคนมีทรัพย์สินเพิ่มเป็น2เท่านะคะ2เท่า3เท่ากันเลยทีเดียวนะมาถวายพวงมาลัยเลยค่ะ
ครับ
มาเราฝันตื่นเต้น <coughs> นะคะทุกคนขา
มาครับมา
เดี๋ยวอันนี้คือกระดานที่จะรอเขียนนะกระดานที่เราจะรอเขียนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาสีดำออกก่อนเพชรก้าน้ำมันอยู่ในมือพี่ทอฝันนะคะลูกนะมาหันมาตรงๆแล้วเราจะได้สื่อสารกันเพชรก้าจ๋าหวยออกอะไรคะ วันที่ วันที่นะ
วันที่ 1
หวยไทยนะหวยไทยไม่ออมสินไม่เอาธกสเลยนะคะหวยไทยที่ออกทางทีวีช่อง32นะคะลูกนะช่องไทยรัฐ32นะคะลูกไม่ใช่ช่องอื่นนะคะ1มีนานะคะ ให้ทุกคนมีบ้านมีรถมีนามีไร่มีเงินนะคะ งวดที่64ค่ะมาค่ะ
สวัสดี 1,200 คนครับ
มาเอาฝันเอาสีดำออกก่อนนะ คะแป๊บนึงเดี๋ยวขอพระก่อน มาค่ะเพชรก้า ออกอะไรคะลูกมันต้องวันอังคารปะ
วันอังคารที่1 มีนาคม
วันอังคารที่1มีนาคะหวยไทยออกอะไรนะโดนจิตโดนใจให้พี่ทอฝันหมุนด้วยนะ มาลูกแรกแล้วค่ะคนดูยังไม่ถึง1,000 คนแน่เลยเนี่ย
1,300 คนครับ
1,300แล้วมาค่ะ อย่าลืมนะได้เลขจากน้องแล้วก็เข้าไปซื้อกับโชคดี lottery ด้วยนะคะโชคดี lottery ออนไลน์กับน้องเพชรก้าด้วยนะคะลูกแรกมาค่ะลูกแรก มาโรกุมารังเพชรก้าอีกจิตังมหาเราพังอมตะวะฮาตรงๆแน่นๆเลยนะขอลูกแรกก่อนนะลูกนะสองตัวตรงๆเลยนะในงวดวันอังคารที่1นะคะ2565งวดที่64ที่หนูจะให้โชคผู้คนออกเลขอะไรคะลูกแรกมาค่ะออกมาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ มาตรงนี้นะทอฝันไม่ได้หยิบใส่นะโอ้ยเลขโดมอ่ะหมุนได้ครั้งที่แล้วอ่ะพี่เดย์มาอีกแล้วอ่ะ
ครับ
มาค่ะงวดที่68อ่ะงวดที่
64ครับ
64นะลูกแรกค่ะแคปไว้นะคะแคปไว้สำหรับลูกแรกค่ะสำหรับขอบคุณสำหรับ 1,400นะคะโอเคนี่คือลูกแรกนะคะแคปเอาไว้นะคะใครชอบกดหัวใจมาเลยค่ะ มาตรงนี้นะคะ capture หน้าจอไว้ให้เวลาแคป5วินะเดี๋ยวเราจะทำการใส่ลูกเลข8ลงไปใหม่นะคะอันนี้สำหรับโชคดี lottery นะคะอยากให้ทุกคน capture หน้าจอไว้ก่อนเพื่อว่าสแกนซื้อ lottery กับน้องเพชรก้าในภายหลังนะคะหลังจากที่ดูวิดีโอคลิปนี้จบแล้วนะคะ capture ไปเลยค่ะมาได้80 บาทเท่านั้นนะหวยออนไลน์ lottery ออนไลน์จากอย่างถูกต้องตามกฎหมายหาซื้อแผงข้างนอกแพงหรือหาซื้อไม่ได้ก็อุดหนุนกับน้องเพชรก้านะคะโอเคค่ะพอฝันใส่เลข8ลงไปในกรงแล้วนะคะเดี๋ยวมาลูกที่2ค่ะลูกที่2ค่ะเพชรก้า ลูกแรก8หรือ3พี่เดย์เขียนไว้ด้วยนะคะ8หรือ3เหมือนงวดที่แล้วเลยนะคะงวดที่แล้วก็หมุนได้8 2ตัวเนาะงวดนี้เลข8มาใหม่อีกแล้วนะคะไม่น่าเชื่อ
ครับ
นะคะแต่วันอังคารใช่ไหมหวยวันอังคารเนาะบางทีอาจ
ครับ
จะเป็นไม่ได้นะคะมานะคะเพชรก้าลูกต่อมาค่ะลูกต่อมาค่ะ ลูกที่2นะลูกแรกหนูให้8ใช่ไหมลูกที่2หนูให้อะไรคะลูกนะ8อะไรคะ8หรือ3มากับอะไรคะ8หรือ3คู่กับอะไรคะเพชรก้างวดที่64แล้วนะคะลูกนะงวดที่64วันอังคารที่1มีนาคม2565นะคะออกอะไรคะเพชรก้ามาค่ะออกง่ายนะงวดนี้ โอ้มาจับ ไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนกันมะ เห็นเลขอะไรพี่เดช
เซเว่น
เลขดังด้วยนะคะ ดังทุกงวดค่ะ เลขแรก8ค่ะพิมพ์รวย87มาเลยค่ะทุกคนรวย87ชอบฝันชอบด้วย รวย87ค่ะ รวย87ค่ะทุกคนค่ะพิมพ์ค่ะ พิมพ์รวย87มาให้ทอฝันเลยค่ะ มาค่ะ87 87ค่ะมาแน่นอนค่ะ ไม่มีงวดที่87ให้ดูด้วยพี่เดดีเลขน้อย รวย87ค่ะทุกคน เดี๋ยวระหว่างที่จับที่พี่เดย์บอกด้วยว่าให้ทอฝันให้รอทอฝันเขียนด้วย
ใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าเพิ่งออกนะครับอย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวทอฝันจะตีความให้นะครับว่าน้องหมายถึงอะไรนะครับผมว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับผม
ระวังมันหล่น เอียงประมาณนี้
นะครับ แคปไว้นะครับผมแคปไว้นะ แคปไว้นะครับ
นะคะแคปไว้นะคะ
แคปไว้นะครับ
แคปไว้นะคะวางไว้ในรางแล้วดีละ <laughs>
<laughs> นะแคปไว้นะครับซึ่ง
นะแคปไว้ลูกแรก8 แล้วสังเกตดูน้องให้เลยไม่ต้องหมุนหลายรอบ
เลขนี้นะครับ ใช่
นะคะ8 เท่ากับ 3 8คือเลขคล้าย3
คราวที่แล้ว
7 7เลขคล้าย1นะจับไขว้กันเองนะคะ8 1 8 7 3 1 3 7ค่ะ มีเลขอะไรบ้างนะพี่เดย์8 8 7ก่อน
87ก่อนอันดับแรกเลย
8 7แล้วก็ดับ2คือ8 1แล้วก็3
81
1 3 7แค่นี้จบ
ใช่
หมดไม่ต้องไปดูเลขงวดนั้นงวดนี้เพราะว่ามันไม่มีให้ดู
ใช่
นะคะมันคือเรายังหมุนไม่ถึงวันงวดที่87เนาะนะ capture หน้าจอด้วยค่ะ 1,600 เกือบ 2,000 ท่านนะคะ
ซึ่งเมื่อคืนนี้เชื่อไหมผมซื้อกับโชคดี lottery ไปแล้ว87
ตรงๆเลยค่ะ
เนี่ยผมซื้อไปแล้วนะครับนี่คือหลักฐานการซื้อประวัติการซื้อนะครับแล้วก็ซื้อ78ไปด้วยนี่นะครับซื้อ78ไปด้วยนี่ไง ซื้อ78ซื้อ878นี่ครับผมซื้อไปเรียบร้อยแล้ว นะซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ไปสำรวจแผงนะครับ lottery ก็ซื้อไปแล้วนะครับแถวกองสลากนะครับแถวสนามบินน้ำน่ะผมซื้อไปแล้ว87และ78นะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อ เลขเพิ่มเติมนะครับตามที่ทอฝันตีความนะครับผมซื้อไปแล้วนะครับ แล้วลูกเพจล่ะแล้วคุณล่ะซื้อหรือยังครับกับโชคดี lottery
อย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวทอฝันจะโชว์
อย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกนะครับอย่าเพิ่งออกนะ
นะคะ มาค่ะ ใครนะคะโทรศัพท์อีกครึ่งนึงก็เดินหาอยู่นี่ นะคะใครนะคะที่อยากรู้เลขที่บัญชีนะคะก็สำหรับคนที่อยากจะทำบุญนะคะเพราะว่านี้ต้องให้แคปทุกคลิปพี่เดชเพราะว่ากันเผื่อเอาคนอื่นเอาเลขที่บัญชีออก
ครับ
เอาเลขที่บัญชีอื่นออกนะก่อนที่จะไปดูทอฝันสรุปนะให้ capture หน้าจอเลขที่บัญชีนี้ที่จะร่วมกับเพชรกล้าเด็กชัยนำโชคนะร่วมบุญนะเผื่อมีโชคขึ้นมานะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่เคยบังคับนะคะเลขที่บัญชีของธนาคารไทยกสิกรไทยสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ0653381204ค่ะชื่อบัญชีเพชรกล้าเด็กชัยนำโชคค่ะโอเคนะให้เวลาแคป5วิค่ะ1 2 5ค่ะ
ครับแล้วก็พวกเรานะครับให้โชคให้ลาภเนี่ยครับพอปรารถนาให้ ซื้อ lottery นะครับแล้วก็ทำทุกอย่างอย่างถูกกฎหมายนะครับถ้าหากว่าใครเห็นคลิปนี้ไปอยู่ตามเพจปลอมหรือว่าเพจอื่นๆแล้วมีลิงก์การพนันเนี่ยครับไม่ใช่ของพวกเรานะครับพวกเราจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเราสนับสนุนให้ซื้อ lottery เท่านั้นนะครับ
งวดนี้ค่ะทอฝันสรุปให้นะคะมีแค่นี้ค่ะ อ่ะปิงปองก่อนเผื่อใครเพิ่งเข้ามานะคะ87นะคะเราต้องเรียนแบบ พี่เด ไม่ใช่เราต้องสองคนนี่หลักสิบหลักหน่วยอะ หมุนหมุนทำท่าหมุนด้วย ตื่น
อ่ะมา
ประจำวันที่1มีนาคม 2565เลขที่ออก
อย่าไปล้อเขามาก
ตืด 8 7ต้องให้อย่างนี้ด้วยใส่ไปใส่มาด้วย8 7 2 8 7 2ตัวล่าง
คิดเลย
lottery กับโชคดี lottery นะคะนี่
87 87
8 7ให้ออกนะคะ นี่เอามาโชว์เอาพี่ได้ถือปิงปองทอฝันถืออันนี้แล้วกันอาจับที่หน้าน้องไว้ก็ได้มา จะได้คนจะได้แคปว่านี่เป็นผลงานน้องไม่ใช่มาจากเราสองคนนะคะพี่ได้ถือปิงปองไว้ข้างบนตรงมือน้องเลยอย่างนั้นก็ได้ค่ะแต่ตีความได้ดังนี้นะคะ มาค่ะ8781ค่ะใครชอบ87รวย87ค่ะใครชอบ81รวย81ค่ะ ไม่ต้องไปดูงวดที่8หรืองวดที่88งวดที่87ไม่มีให้ดูนะคะเพราะเรายังหมุนถึงงวดที่64เท่านั้นเองคือวันนี้นะคะวันดีนะคะ
ครับ
วันดีคืนดีค่ะ <laughs> วันที่2 02 2022ค่ะอ่านกับหน้ากับหลังก็เหมือนเลขเดียวกันค่ะมาค่ะทุกคนค่ะที่รัก8781 8 8781เนาะ แล้วก็3731เลข0อย่ามาเลยไม่น่าจะมี0นะคะงวดนี้นะคะอย่ามานะคะใครจะชอบซื้อเลขงวดก็ซื้อ64เนาะพี่เน่เนาะ
ใช่ครับผม
แล้วบอกให้ว่าวันอังคารเนี่ยพี่เน่มันชอบออกเลข8หรือเลข 3มันชอบออกเลข8หรือเลข3ขนาดวันพฤหัสที่ผ่านมาที่มันออกวันที่17นะพี่เด17กุมภาพันธ์มันตรงกับวันพฤหัสมันออกเลข5ไง5
นั่น
7ใช่ไหม
ครับ
มันคือ5775ใช่ไหมคะ มันคือวันพฤหัสกำลังวันพฤหัสคือเลข5และกำลังวันอังคารคือเลข3หรือเลข8ค่ะ
ครับ
มันอาจจะมานะคะ อาจจะมานะคะทอฝันค่อนข้างมั่นใจว่าจะมามั่นใจแล้วทำไมต้องใช้ว่าอาจจะ <laughs> ไม่รู้ว่าชอบนะคะแคปจอไว้เลยค่ะ8781 3731ค่ะมีแค่นี้ค่ะโอเคเนาะคลิปคงไม่ต้องยาวมากนะจับแค่ลูกปิงปองพอ
ใช่
ตามนี้ค่ะ อุ๊ยอยากได้ทองอย่างนี้บ้างจังเลย โอ้ยอยากใส่จังเลยทองนะแคปไว้นะคะ87ค่ะ
เย
รวย87 รวยๆค่ะรวย87ทั้งใน
้
YouTube นะคะที่คนดูเป็นแสนนะคะแล้วก็ทั้งในเพจ Facebook นะคะไม่มีละ งวดเนี้ยเผลอๆไม่ต้องมีโค้งสุดท้ายด้วยพี่เดย์มันไม่รู้เอาอะไรมาสุดท้ายอะ ทำไมวงสามที่คะ31ไม่วงก็ไม่ชอบนะไม่ชอบ